สวัสดีครับ มาต่อกันที่ EP 4 นะครับ ในการทำเว็บไซต์ของเรานะฮะ EP นี้เดี๋ยวผมจะสอนนะในการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ แล้วก็ข้อมูลบางส่วน แล้วก็ QR Code นะครับ ให้เป็นของเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงข้อมูลครูนะ ตรงนี้นะฮะ นี่ที่ผมคุมดำเดี๋ยวจะสอนเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านบนนะเห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกนะครับ แก้ไขออกแบบไซต์ตรงนี้นะครับ แก้ไขออกแบบไซต์คลิกไปหนึ่งครั้งครับ ต่อมาลองเอาเมาส์คลิกดูเห็นไหมครับ จะมีให้เรา แก้ไขข้อมูลได้แล้ว สมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนรูปภาพนี้ให้เราคลิกที่รูปภาพครับ หนึ่งครั้ง เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่าข้อมูลครูเนี่ยทางซ้ายมือนะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ก็คือตรงชื่อตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขเป็นคำอื่นได้นะครับ แล้วก็รูปภาพที่แสดงอยู่ด้านซ้ายก็คือรูปภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองแก้ชื่อนะครับ ตรงนี้ เหมือนโปรแกรม Word เลยครับ เราแก้เป็นชื่อเราเองนะฮะดุลยวิทย์ นิทรัพย์ ตรงนี้ เราใส่ชื่อเล่นเราด้วยก็ได้เนาะ เด็กจะได้รู้จักชื่อเราเอง ส่วนเมล เราแก้เลยเป็นเมลของเราเองนะฮะ ดี 01รูปภาพทำยังไงครับ ให้เราสังเกตดูว่าจะเหมือนโปรแกรม Word ไหมนะฮะ คล้ายๆกันนะครับ มี เมนูคล้ายๆกัน รูปภาพแล้วกดลบครับ กดที่รูปภาพแล้วก็ กด delete ได้เลยนะครับ ต่อมาพอรูปภาพหายไปแล้วให้เรานำรูปภาพของเราเองนะครับ เลือกรูปภาพที่หล่อที่สุดสวยที่สุดมาใส่เลยครับ วิธีการก็คือให้กดที่แทรกครับด้านบน แล้วก็เลือก แทรกเลือกรูปภาพนี้นะครับ กดแทรกแล้วเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็ อัปโหลดรูปภาพของเรานะครับ ไปที่ปุ่มอัปโหลดภาพคลิกไปหนึ่งครั้ง รูปภาพผมเตรียมมาแล้วคือรูปภาพนี้นะครับ ครูแต่ละคนก็เตรียมภาพไว้เลยนะครับ แล้วก็กด Open กดเลือกก่อนนะฮะ แล้วกด Open เข้ามา รอนะครับ จะทำการอัปโหลดรูปภาพนี้ นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ของเรา ทีนี้พออัปโหลดภาพแล้ว เราก็กด ตกลงนะครับ เลือกก่อน เลือกภาพนี้ เลือกนะครับ อัปโหลดมาแล้วกดเลือกหนึ่งครั้ง แล้วกดตกลงครับ สังเกตว่ารูปภาพที่เข้ามาจะใหญ่มากนะครับ ให้เราคลิกที่รูปภาพ นะ <coughs> คลิกที่รูปภาพเราเองนะครับ แล้วก็ให้เลือกไซส์ตรงนี้คือไซส์นะครับ มีขนาด S M L นะครับ S นี่คือเล็ก M นี่คือกลาง L นี่คือใหญ่นะครับ ให้เราเลือก S ครับ ภาพขนาด S พอนะแล้วก็เลือกกึ่งกลางกึ่งกลางอยู่ตรงไหน คือตรงนี้ครับ ตรงนี้คือชิดซ้าย กึ่งกลาง ชิดขวา ให้เราเลือกกึ่งกลางครับ พอเราได้ภาพแล้วให้เรากดตกลงครับ ตกลงลองบันทึกดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ระบบจะทำการเปลี่ยนแปลงของคุณเรียบร้อย โอเค ต่อมา QR Code ครับ ให้เราคลิกเหมือนเดิม คลิกที่ภาพ QR Code เลย สังเกตว่าจะมี www.gg เราไม่เอา อย่างผมก็ต้องการจะใช้ผมลบออก ส่วน QR Code นี้ทำยังไงครับ เหมือนเดิมครับ กดคลิกรูปภาพ ลบออกเหมือนเดิมนะฮะ <coughs> นะครับ กด delete ได้เหมือนเมื่อกี้เลย ลองดูรอบนะฮะ ลบ แล้วก็แทรกครับ แทรกรูปภาพ ก็หารูปภาพอัปโหลด QR Code ที่เราเตรียมมาไว้แล้วนะครับ อัปโหลดเหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้ส่วน QR Code บางคนทำไม่เป็นนะฮะยังไม่ต้องไปตกใจนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการทำ QR Code แบบง่ายมาให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ กดที่ QR Code แล้วก็เลือกอยู่กึ่งกลางนะครับ กดตกลง QR Code จะดูว่าเปลี่ยนแล้วเป็นของเราแล้ว ต่อมาพอเราเปลี่ยนรูปแล้ว เปลี่ยนชื่อแล้ว เปลี่ยนเมลแล้ว เปลี่ยน QR Code เรียบร้อยแล้ว เราก็กดกลับไปที่เดิมครับกดปิดไปก็ได้ครับ ตรงนี้ปิดไปเลย นี่เว็บไซต์เราตอนนี้ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้ว มีรูปเป็นของเรา QR Code ของเรา ภาพเป็นของเรา ข้อความเลื่อนเป็นของเราแล้วนะครับ EP 4 เราก็จบกันเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันต่อ EP 5 ครับ สวัสดีครับ